สวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผม Nakgamer อีกครั้งนะฮะวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า headshot นะครับผมเป็นเกมบนมือถือฮะซึ่งตอนนี้ลงทั้ง iOS แล้วก็ทาง Android นะครับผมสามารถโหลดได้ทาง Google Play ก็ได้นะฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเพิ่งเริ่มเล่นนะเป็นเกมมือถือเกมหนึ่งที่ตอนนี้คือช่วงที่ผ่านมาผมไม่รู้จะเล่นเกมอะไรบนมือถือเว้ยแล้วแบบไอเวลาเราขึ้นรถไฟฟ้าหรือออกไปทำงานข้างนอกแล้วแบบผมแบบโคตรเซ็งอะนึกออกปะก็เลยแบบลองโหลดเกมนี้มาเล่นดูนะฮะซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้ติดมากให้ตายดิสามารถโหลดสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะผมก็ยังคงใช้ ID Nakgamer นี่เหมือนเดิมนะใครเจอก็ add เข้ามาได้นะครับผมคือหลังจากที่ผมลองสักพักหนึ่งคือระบบ mission แล้วก็ระบบไอการเล่นมันค่อนข้างสนุกแล้วก็เล่นง่ายพอสมควรเลยเนี่ยมันสามารถซื้อของมาได้อย่างเช่น RPG ระเบิดแล้วก็ไอพวกยาพวกเนี้ยซึ่งเป็นไรผมซื้อมาเต็มที่แล้วแล้วพร้อมที่จะลุยแล้วมา นี่เลยคุณนนจังนี่ผมยืมหน่อยนะนนจังมาเป็นคนช่วยผม support หน่อยแล้วกันซึ่งวิธีการเล่นนั้นง่ายมากครับเพียงแค่เราเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วก็ยิง ค่อนข้างเล่นง่ายฮะ โอ้ยนี่มันตายยากมากเลยอะมันจะมีตัวระเบิดนะฮะ เรียบร้อยฮะโรงเรียนจีน ไม่เอาน้องสาวระเบิดไม่เอาฮะไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิด โอเคฮะก็คือเราใช้มือซ้ายในการควบคุมในการเล็งนะฮะแล้วมือขวาก็ยิงได้สบายเลยเยสพี่อ้วนหุยหัวแบบระเบิดเยอะไปแล้วเยอะไปเยอะไปแล้วระเบิดเยอะไปแล้วเด็กๆผมจะตายแล้วโอ้ยทำไมมันโหดจังบอสเหรอเนี่ยมิสเตอร์เจเอ้ยมิสเตอร์เจ มิสเตอร์เจมิสเตอร์เจมิสเตอร์เจ
เจกำลังวางแผนที่จะหนีด้วยเฮลิคอปเตอร์ เราจะต้องกำจัดเขาซะ
ผมไม่เอาระเบิดไม่เอาเฮลิคอปเตอร์มิสเตอร์เจมิสเตอร์เจตายแล้วทีเถอะมิสเตอร์เจตายยากจังวะมิสเตอร์เจทำไมไม่ตาย อุ้ยระเบิดเยอะไปแล้ว มิสเตอร์เจตายซะมิสเตอร์เจตายแล้วดี มิสเตอร์เจตายแล้วนะฮะเป็นไงครับระบบการเล่นประมาณนี้ครับผมไม่ยากใช่ไหม จะมี Challenge Mode แล้วก็ Co-op Mode ซึ่งยังไม่เปิดนะฮะแล้วก็มี PK ซึ่งเป็นเหมือนกับการ PVP กันนั่นเองซึ่งเราจะแบบสุ่มผู้เล่นอื่นทั่วประเทศมาให้เรายิงกันเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นหมวด PK หน่อยแล้วกันมาดูกันว่าเป็นไง มันสามารถเชิญเพื่อนมา PK ได้นะถ้ามีเพื่อนใครอยากจะ PK ก็มาเลยแล้วทำไมผมต้องเจอกับตันเลสด้วยเนี่ย อุ้ยพี่กัปตันเลสกัปตันเลส ไอเจอ snipe พี่ Nakgamer หน่อยเขาอัปเกรดปืนมาแล้วเว้ย วิ่งป่ะเฮ้ยเขาวิ่งว่ะเขาวิ่งว่ะเฮ้ยอย่าวิ่งดิเอ๋ ไม่วิ่งนะเว้ยไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งนะคะอยู่เฉยๆเดี๋ยวโดนยิงหัวนะจ๊ะเด็กๆมาเกิดแล้ว ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้ยโกรธอะไรกันปะเนี่ย ไม่โกรธกันไม่โกรธกันไม่โกรธกัน ขว้างเลยไปแล้ว ไม่โกรธกันไม่โกรธกันยิงอะไรมึง ยิงอะไรยิงอะไร ยิงอะไรยิงอะไร ลุกขึ้นมาทีมตายนะเว้ย ไม่แส่งเอาหัวโผล่มันก็ตายดิครับ ลุกขึ้นมาอีกที ไอ้เหี้ยแค่ เขามีปืนกลนะจ๊ะลุกขึ้นมาฉันก็ยิงตายสิครับแบบนี้ใส่หัวไปเลยเด็กๆโอ้โหกระจอกมาก นะแบบ อย่ามาซ่ากับพี่ Nakgamer นะโอ๊ยเจ็บ เจ็บนะโว้ย ลุกขึ้นมาอีกทีนึงขึ้นมา headshot ขึ้นมา headshot จ้าเด็กๆ อ้าวมันก็ต้องอย่างนี้แหละฮะแบบ มาซ่ามาซ่าก็ต้องโดนยิงกันหน่อยนะฮะแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวมันที่อันนึงที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูคือ challenge mode ครับผมอันนี้คือเราเล่นไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเราจะตาย ซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันนะ
ทหารทุกคน เตรียมพร้อมปะทะ
จ้าโอ้ยเสียงน่ารักเชียวแหมอย่างนี้รู้สึกตื่นเต้นเลยมีกำลังใจในการรบ หนึ่งนัดหนึ่งศพหนึ่งนัดหนึ่งศพ โอ้ยมีผู้หญิงด้วยมีผู้หญิงด้วยอุ้ยไม่ยิงผู้หญิงไม่ยิงผู้หญิงไม่ยิงผู้หญิง เอาหิวเอาหิวเราต้องยิงละถ้าหิวต้องยิงละอย่างเงี้ยต้องยิงละโอ้ยผู้หญิงโอ้ยเซ็กซี่ เรียบร้อยโรงเรียนจีนโอ้โหมีผู้หญิงด้วย <laughs> ให้ผมยิงสาวๆนี่รู้สึกแย่จังเลยอ่ะผิด อะไรพี่ชาย เฮ้ยน้องสาวน้องสาวน้องสาว น้องสาว <laughs> เฮ้ยอะไรอะไรอุ้ยน้องสาวน้องสาวน้องสาวอะไรน้องสาว พี่ชายหัวแตกน้องสาวหัวแตกพี่ชายตายซะเรียบร้อย เป็นศพเลยอ่ะได้ยินเปล่า รอสัญญาณเลยพี่ไฟเขียวยังผมต้องรอสัญญาณพี่ยังอะสัญญาณพี่มายังเนี่ยผมยิงแล้วเนี่ยเฮ้ยสัญญาณอยู่ไหน <laughs> เฮ้ยน้องสาวไม่เอาดิเฮ้ย yes เฮ้ยน้องสาวตายดิ เฮ้ยมึงไอ้แกมึงกระจอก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  กระจอกกระจอก sniper เหรอ sniper เหรอ อยู่เรื่อง speed บอสเหรอบอสเหรอไหนบอสวะ มิสเตอร์เจ นี่แกอีกแล้วเหรอ ได้ยินไหมมิสเตอร์เจ มันต้องงี้ดิมิสเตอร์เจ เยี่ยมไปเลย ผมว่าผมได้เติมเงินแน่ <laughs> ที่หมายมันหนุกว่ะ เฮ้ย เงินทั้งนั้นนี่มันเงินทั้งนั้นเลยนี่ว่าเงินทั้งนั้นเลยไหนไหนไหน อ๋อร่ำรวย มันเยี่ยมไปเลยอ่ะร่ำรวยจริงๆเลยอ่ะโอ้โห ทหารเหรอถังน้ำมันก็มีเขาต้องยิงถังน้ำมันกัน เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงยิงผู้หญิงก่อนเลยนี่เซ็กซี่เซ็กซี่ เดี๋ยวเอาพีจีไม่เอาไว้ นี่ระเบิดระเบิด นี่ระเบิดอย่างเดียวไม่สนใจยิงถังน้ำมันอย่างเดียวถังน้ำมันเลยเนี่ยผู้หญิงเหรอเซ็กซี่มากเลยอะเห็นแล้วมีกำลังใจในการสู้รบ ระเบิดอย่างเดียวอะไรวะเนี่ย ทำไมยิงถังน้ำมันไม่แตกเหรอทำไม ทำไม ต้องไง แล้วสัญญาณมาอะไรจะมาอุ้ยแลมโบ้แลมโบ้มีแลมโบ้ด้วยไหมผู้หญิงนี่ เอาไม่เอานะพี่แลมโบ้พี่แลมโบ้ตายสิพี่แลมโบ้ตายระเบิดคว้างระเบิดไปแล้ว เดี๋ยวคว้างออกนอกจอไปเลยอุ้ยคนนี้เซ็กซี่ ไม่เอาไม่เอา RPG ไม่เอา RPG โว้ยจะตายแล้วจะตายแลมโบ้ แลมโบ้ตายเด้ น้องสาวโอ้สวยเซ็กซี่ ไม่เอา RPG โว้ย เกะกะโว้ย โอ้ยผมตายเลยโอ้ยคืนชีพ บอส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 ระเบิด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 บอสบอสบอสเหรออย่าให้บอสเกิดได้ยินไหมฮะ บอกว่าอย่าให้บอสเกิดโอ้แลมโบ้เหรอจะสู้แลมโบ้สู้เหรอฮะ เฮ้ย sniper เอามาหิดเอามาหิดเอามาหิดเหรอ sniper เอามาหิดใช่ไหมเอามาหิดใช่ไหมเอามาหิดใช่ไหมฮะ ลูกโป่งลูกโป่งโอ้สบายมาก มันต้องเยี่ยมอย่างนี้สิพี่ชายโอ้โหมันเยี่ยมมากเลยโอ้โหเฮ้ยผมว่าผมได้เกมใหม่แล้วมั้งเนี่ยอุ้ยต้องเติมเงินแล้วล่ะอย่างเงี้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันอึดมากเลยอะ โอ้ยเฮ้ยหมามีหมาด้วยเหรอ เฮ้ยลัมโบ้ฆ่ายากมากเลยอะไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิด ฮิวฮิวมีฮิวมีฮิว ไม่เอา RPG ไม่เอา RPG ไม่เอา RPG โอ้ยของเพียบเลย
ระวังตัวด้วยเป้าหมายปรากฏตัว
ครับผม โอ้ยไม่เอาระเบิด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 หมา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 เหี้ยไอหมาเหี้ยยิงไม่ทันโอ้ใครไปยิงหมาทันมาเนี่ย ว่าหมารักแท้แพ้หมาระเบิดนะหมานี่บ้ามากเลย โหใจร้ายมากเลยอะฆ่าน้องหมา ผมยิงหมาไม่ลงอะอ๋อ นั่นแหละฮะนี่ก็เป็นพอหอมปากหอมคอครับผมเป็นเกมที่ผมกำลังติดมากช่วงนี้นะฮะใครที่สนใจนะมาโหลดมาเล่นกับผมหน่อยเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการคนคอยส่งพลังงานให้นะฮะ <laughs> หลังจากที่หลายๆคนเคยกับไอเกมมือถือก่อนที่ผมเล่นไปมีคน add มานะก็เราก็เห็นผมส่งพลังงานแค่อย่างมั่นใจมากเลยไออย่างเกมนี้ผมว่าผมคงติดแล้วล่ะเดี๋ยวคงต้องเติมเงินแล้วนะจังหวะนี้ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับการ cast เกมนะครับผม Nakgamer วันนี้ลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
マリ様。マリ様ナイスパリマリ様マリ様マリ様めちゃめちゃマリ様。